แกะของนะครับผมแกะของนะครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ Shopee นะครับ ก็คือสั่งอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับมีที่ชาร์จ แล้วก็เป็น BMS นะครับต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย นะครับตอนนี้กำลังแกะนะครับเขาให้ แกะก่อนนะฮะก่อนแกะนะครับ ต้อง ทำการถ่ายคลิปนะฮะ เพื่อจะ ทำการ ว่าของครบหรือไม่ครบนะฮะ นี่ครับ นี่ ก็แผ่น นี้ก็4แผ่นนะครับสั่งมานะครับก็ครบนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับ อันนี้ที่ชาร์จนะ ที่ชาร์จ24 โวลต์นะครับ5 แอมป์ 24 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ 29.45 แอมป์นะครับ มาครบ ครับ แล้วก็จะมี แนวหุ้มนะครับ หุ้มแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี กระดาษกาวใยนะครับ มีใยนะครับผม โอเค แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น BMS นะครับ ตัวนี้นะครับ 24 โวลต์นะครับ 7 เซลล์นะครับ 24 โวลต์ 7 เซลล์นะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็น 60 แอมป์นะครับ รองรับได้ 60 แอมป์นะครับผม โอเค นะครับไฟสูงสุด ก็ ถือว่าครบนะครับ มี บิลการเสียภาษีด้วยนะครับ ครบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบหมดนะครับ ต้องเวลาสั่งซื้อนะครับ ให้สั่งซื้อร้านเดียวกันนะครับ จะได้ไม่เสียค่าส่งเพิ่มนะครับ ถ้าอยากซื้ออุปกรณ์เยอะๆนะครับ ร้านเดียวกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ค่าส่งก็จะไม่แพง ดีกว่าเราไปเลือกร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้นะครับ ค่าส่งกันหลายร้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้ค่าส่งแค่30 บาทก็ได้ของครบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับซื้อของจาก Lazada หรือ Shopee นะครับ ให้ซื้อร้านเดียวนะครับ ค่าส่งมันจะถูกมากนะครับโอเคครับผมโอเคครับถือว่าครบนะครับของซื้อมา